5 4 3 2 1 Action ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะฮะคลิปที่แล้วที่เป็นคลิปแนะนำ ร้านปาดเบาะนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วนี่ฮะจะแนะนำเฉพาะร้านปาดเบาะนะครับแต่พอดีว่ามีเพื่อนๆหลายท่านอยากจะเห็นภาพว่าการขับขี่หลังจากมีการปาดเบาะลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้ผมก็เลยได้ถือโอกาสแก้ตัวนะครับมีการ ทำคลิปใหม่นะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้เห็นภาพชัดเจนว่าการขับขี่หลังจากมีการปาดเบาะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยครับ
Everybody's talking about peace in the world, oh yeah.
ครับผมเป็นไงบ้างครับเห็นความแตกต่างแล้วยังครับ พอดีว่าเบาะผมเนี่ยผมไม่ได้ปาดลงไปเยอะนะครับคือปาดให้เหลือยังมีความนิ่มของเบาะอยู่เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดปาดลึกลงไปแล้วเบาะอาจจะแข็งขับขี่ทางไกลอาจจะลำบากนะฮะ แล้วก็ในส่วนของโช้คหน้าครับโช้คหน้านี่ก็คือโหลดลงไป1นิ้วเบาะก็ปาดลงไปอีกนิดนึงนะฮะลักษณะการวางเท้าก็ไม่ได้วางเต็มซะทีเดียวนะครับแต่ก็คือรู้สึกว่ามันจะมีหน้าสัมผัสมากขึ้นจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าประมาณ 50% 60% ของเท้ายังได้วางอยู่บนพื้นบ้างนะเพราะฉะนั้นเวลาการขับขี่หรือการ control รถมันก็จะทำให้รู้สึกว่า ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะถ้าเกิดอยากคิดจะขี่ เจ้า CB500X ปี 2019 นะครับ ผมย้ำอยู่เสมอว่าส่วนตัวผมสูง 173 แต่ก็อาจจะไม่เสมอไปนะฮะในการขับขี่ว่าเพื่อนๆจะคุ้นหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ขี่ พวกเจ้า CBR มา ซึ่งผมก็เคยไปทำการโหลดมา 1.5 นิ้วลงไปนะฮะ 1 นิ้วครึ่ง ก็ มันเลยทำให้ชินกับองศาของ CBR ที่โหลดแล้วมากกว่า พอผมมาขับเจ้าตัว CB500X ตัวนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันสูงมันวางเท้าไม่เต็มนะฮะแต่หลังจาก ได้รับรถมาเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาวันนี้วันที่ 25 ก็ ประมาณ 6 วันนะฮะประมาณ 6 วันแล้วก็มีความรู้สึกว่า ขับขี่เริ่มที่จะคุ้นเคยยิ่งขึ้นนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดเราขับขี่ต่อไปเนี่ยด้วยตัวรถด้วยตัวเรามันปรับเข้าหากันเนี่ยฮะ ลำพังแค่ โหลดโช้คหน้าลง 1 นิ้ว แล้วก็ปาดเบาะลงอีกสักนิดนึงนะฮะไม่ต้องมากนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆขับขี่อย่างมีความสุขแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ